เฮ้ยไอเอ๋ออีกแล้ว ไอ้มึงเล่นกูกับพี่อ้าวไว้ตอนเช้าไอ้เอ๋อ มันลงแฟนนะ
มันเล่นใครเอาดีๆ
ก็เราสองคนไงเราเป็นทีมเดียวกันไง
เอาดีๆ
พี่จะมาทิ้งผมได้ไงพี่ต้องโดนด้วยกัน
ไม่ไหวจริงๆอ้าวไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริง
เออเออเออ เออ มาลงแฟนด้วยโค้ด
มันลงมาเถอะ
เนี่ยซ้ายมือเนี่ยอะไรเออ
มาได้เออแน่เลย
มันหรือเราวะไอ้เหี้ย อุ้มให้เออ
ลงยานนั้นน่ะ
มันลงอิดมันลงอิดมันลงอิดหรือป้ายวะป้ายว่ายมันลงป้ายอิดด้วย เออพี่อาร์ปิดประตู
เนี่ย
โอ้โห
ตรงนี้หมดเหรอ
นี่มี UMP ตรงนี้หมดแล้ว
ไป
กูจะหยิบเอา M4 ไอ้เหี้ยแม่งเสือกหยิบคาให้กู
ผมเก็บมา
รู้แล้ว มันหายไปรู้แล้ว โอ้ย ไอ้ปลาสีแดงด้วยควันแดง
กูอยาก มาอยู่ที่ที่ประเทศ
น็อกตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปดิ ไปดิความห้าวมันมาแล้ว
เอาดิ
น็อกอยู่ข้างล่างตัวเดียว
เอาดิ
เออไปดิ
เพิ่มอยู่
เอาดิเนี่ยพญาดูหีไหนเออ
อุ้ยโดนโดนโดน
สวยครับ ทำไมผมขึ้นได้ช่วยเหลือวะ เออไม่ได้
เอาไอ้เหี้ยกูจะไปรู้ได้ไงกูไม่เห็นชื่อเมื่อเช้ามันลงแซนอ่ะ
Thank you.
ลงคนรวยแล้วมั้ง
จะมา
ทำมาส่งยิง ลูกซองใส่กูกูยิงคืนอีก
จบตอนนี้เราไปเก็บงานต่อ
เฮ้ยมีตัวยิงอยู่เหลืองเล็กอะไม่รู้ว่าคนหรือเปล่า น่าจะบอทนะเห็นแล้ว
ยิงประมาณเหลืองใหญ่
นะไอ้หน้าต่างเยอะพี่
นั่นแหละ
เห็นตัวแล้วนั่งอยู่หน้าต่างเยอะ
คนหรือเปล่าพี่
น่าจะบอทวิ่งมาแล้วเนี่ย แอบอยู่หน้าประตู
ไหนใครจะยิงให้ กดเวรมันก็ไม่วิ่งออกมาเนาะ
ดูคิวฟีดเอออยู่ยังไม่เห็นเลย
ตายห่าไปแล้วนะ
มึงเห็นเหรอ
เออโดนยิงตายไปแล้ว
แสดงว่ามีคนรวยเว้ย
วิ่งหาตังค์ใหม่แล้วไอ้เหี้ย
หาไปนะ
ปืนกูยังไม่ได้ยิงเลยตามเมื่อกี้
พี่ขับรถป้อมทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูจะไปรู้ได้ไงไอ้เหี้ยกูก็ตกใจมันมากูก็หักขวาหักขวาปุ๊บคว่ำไอ้เหี้ย
เดี๋ยวความมาป้อมแล้วว่าอะไรป้อมแล้วหล่นจากรถด้วยนะ
เออ มันขับตามมาก็ต้องลงมายิงดิ
แต่เรารู้จัดเลยเราเรียก
นี่ดวงมันสวยอ่ะ ถ้าเราออกช้ากว่านี้สัก2 นาทีแล้วได้ยินเสียงรถเราก็ไม่ออกละ
กระตุกแบบยึกเลยอ่ะ
สองวิพอแล้ว เออ เราขับไปแค่หน้าเมืองปุ๊บไอ้เหี้ยได้ยินเสียงรถแล้วอ่ะ
กระตุกกระตุกกระตุก
นิดเดียวอ่ะถ้าเราออก
ไม่
ตอนนี้กระตุก
ช้ากว่านี้
ตอนเนี้ยมันกระตุก รถมาถนน
<laughs>
หลัก
จอดอิดจอดอิดตอนนี้จอดอิด
โดนแน่
จอดอิดรถคนรวยนะไอโอ๊ตอยู่ไอโอ๊ตอยู่โอ๊ตมาเล่นดาดฟ้าโอ๊ตกูคำได้มึงวิ่งมาเลย
มึงเจอไอ้เออแล้วล่ะ
แต่ฟ้าไหนมันเข้าใต้ตึกพี่แล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะอ้าวกูรู้ว่ามึงอยู่อิด
ปวดหัวจริงเลยครับพี่น้องครับ ไอเออไอเออไอเออแน่เออแน่
เอาปืนไปป้องกันตัวไล่สัตว์เย็ดแม่
มีตัวว่าโอ๊ต
ไม่รู้พี่อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่เหลือง
หายแล้วมันนำมาเล่นบ้าน
โอ้โหมีบอทมาหากูตัวสองตัว
เต็มเลยแม่งเนี่ยกันยับยับ
บอท
เป็นโปรยเออ
มันมาจ้องฝั่งเนี้ยสองตัว
ไอเออน็อกไอเออน็อก
เอาเหรอ
ไอเออน็อกไอเออน็อกไอเออน็อก เออน็อกอยู่อิดคนรวยเนี่ยมาแล้วไงเออ เออน็อกเออน็อก
อยู่อย่างน้อยอย่างเนี้ยสองตัว
เปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวมา
จ้องมองบังอยู่
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ว่าแม่งเข้าไปยัดไอโอ๊ตแน่เลยวะ
กูอยากซื้อคาจริงเลยไม่น่าทิ้งเลยจริง มันโหดไป
ดาดฟ้าแล้วตัวหนึ่ง มันให้เพื่อนมันล็อก มันให้เพื่อนมันล็อกอยู่ดาดฟ้าอยู่หลังกล่องแดง
ระเบียง ฝั่งบางอะยังจ้องอยู่เลย ระเบียงฝั่ง
ใช่เห็น
ไอโอ๊ตตัวหนึ่งดาดฟ้าตัวหนึ่ง
อ่า ดาดฟ้าตัว แล้วก็ สองตัว ชุดสีฟ้า
มัมมี่เหลืองมัมมี่ฟ้า
นี่นี่ นี่ ผมว่ามันแค้นผมว่ะ
มันไม่รู้ว่าไอโอ๊ตอยู่ตึกอ่ะมันรู้ป่ะ
รู้
มันวิ่งจะไปจะโถมบังแล้วนะมันไปสามตัวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนบ้างพี่
มันอยู่ตึกอิฐไง น่ะ
ยังไม่ข้ามมาหรอ
เปิดหน้าต่างน่ะนอนอยู่ระเบียงมึงอ่ะมันมีระเบิดปาไปตรงที่มาร์กอ่ะ โดดแล้ว ใครนะ ใครลงมาก่อนนะ ระเบียงอีกตัวหนึ่งชั้นหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
อันนั้นอันนั้น กูอยู่ชั้นหนึ่งหมดเลย
ไอเอ๋อน็อก เพื่อนจะมาชุบแล้ว สองตัวว่ะ
โอ้โหกูไม่น่าเดินเข้ามา เนี่ย เปิดช็อตแรกไม่โดนเขาแต่ ผลตราย
ว้าวุ่นที่สุด
โอ้โหเฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว เหลือตัวเดียวกำลังชุบ คอสะพาน ฮิว นี่ไอเอ๋อมึงโดนกูไอเอ๋อไอเอ๋อมึงโดนกู ฮิฮิ
Awesome.
ว